กราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านครับผม มามื้อนี้สิพามากิน ต้มไส้หมู ต้มเครื่องในหมูพี่น้อง แล้วก็มีแบบว่าเสียบไม้เหมือนบาร์บีคิวด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยพี่น้องมา ผักกะเครื่องเคียงกะมีผักสลัดแล้วก็ต้นหอมผักชีพี่น้องแล้วก็มะเขือเทศครับผมมะเขือเทศราชินีนะครับ มาพี่น้องมากินกันเลยครับผมก่อนสิไปกินกะผู้ใดเห็นคลิปนี้กะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อให้พี่น้องร่ำๆรวยๆเด้อครับเด้อ มากินนำกันครับ มาคำแรกพี่น้อง คำแรกแหกหมานครับผม จิ้มไส้หมูพี่น้องมา น้ำจิ้มแซ่บมาก ตามด้วยผักชี กับ ไส้หมู ปอดหมู จิ้มน้ำจิ้ม ยั่วๆพี่น้องมา อร่อยมาก ไม่คือแข็ง รายการต่อไป มะเขือเทศ ราชินี จิ้ม แจ่ว พริกส้ม โหมเลย อร่อยมาก ลองดูนี่ มีแตง มะเขือเทศแล้วก็กระเทียม จิ้ม พริกส้ม โหมเลย เยี่ยม กรอบ ใส่หมูอ่อน ผักใส่ กรอบครับพี่น้อง เครื่องในหมู มะเขือเทศ เสียบไม้ จิ้มน้ำลงไป หมุน ขึ้นมา โหม่มเลย อร่อยมาก ครับ ไส้หมูเสียบไม้ จิ้มโหม่มเลย แซ่บมาก มะเขือเทศ เครื่องในหมู จิ้ม โหม่มเลย ตามด้วยผักชี จิ้มแจ่ว โหม่มเลย แซ่บ ลงตัวมาก ผักกรอบมาก โอ้ ฟินมาก แซ่บพี่น้อง ผักสลัด จิ้มน้ำส้ม มะเขือเทศ แตงกวา กระเทียม จิ้ม หมุน ขึ้นมา โหม่มเลย กรอบมาก แซ่บหลายพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับ